รนหาที่นะ RukiyaAnpo คิดยังไงไปยั่ว Ryan Garcia
ในนครนี้สู้กันไม่หนี พีพีสนักกล้าวแก้วไม่เคยพัง ปูของไก่ยักษ์สู้กันไม่ยอมทุกคนรวมพลังสู้ได้ทั้งวัน บาโยลา ไม่ต้องแค่เบียร์ดรอปเต็ม
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเอาไว้ว่ามีโอกาสที่อันโปอาจจะได้ชกกับ Ryan Garcia เนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยอันโปต่อยกับ Manny Pacquiao พอจบเกมเนี่ย Ryan Garcia ขึ้นบนเวที ปรากฏว่าอันโปบอก next fight คืออยากต่อยกับกาเซียในไฟต์ต่อไปอะไรเงี้ย ซึ่งในคลิปนั้นผมก็บอกเอาไว้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนะ เพราะว่าในรายการที่พวกเขาอยู่เนี่ยมันงบประมาณมันมหาศาลมาก อย่างในไรซินหรือในไรซ์อย่างเงี้ย คือรายการเหล่านี้มันมอบโอกาสเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าในโลกนี้มันจะมีสักกี่รายการที่เอาฟลอยด์เมเวเทอร์ที่จ่ายต้องจ่ายเป็นพันล้านมาต่อยอ่ะ จ่าย แปดร้อย กว่าล้านเพื่อที่จะได้ต่อยกับ Manny Pacquiao พวกเขามีกำลังทรัพย์มหาศาลมาก เพราะฉะนั้นการที่อันโปบอกว่า next fight อยากต่อยกับกาเซียเนี่ย แต่ปรากฏว่า ตอนนี้มันมาถึงเรื่องของการเผชิญหน้ากันเรียบร้อยแล้ว และเมื่อไฟต์นี้เกิดขึ้น ผมคิดว่าอันโปเนี่ยยับแน่ คือเขาแบบออกท่าทางยียวนกวนประสาท แล้วก็มีการเตะคิกบ็อกซิ่งใช้ท่าเตะเนี่ยโชว์ Ryan Garcia ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่า ต่อหน้า Ryan Garcia มันอันตรายขนาดไหน คือต่อให้เขาต่อยกับ Manny Pacquiao ในวัยที่เรียกว่าควรจะแขวนนวม หรือว่าวัยที่ ผ่านจุด peak มานานแล้วเนี่ย โอเคเขาอาจจะทำได้ดีในวันนั้น แต่ Ryan Garcia ไม่เหมือนกันนะ DevinHaney อยู่ในสภาพไหนคุณก็รู้ ถ้าไม่นับ GervontaDavis นะ บนโลกนี้หาคนต่อกรยากมาก speed หมัดเขาเร็วจนแทบมองไม่เห็น วิธีการฝึกในปัจจุบันดีกว่าเมื่อก่อนอีก เพราะว่าเขามีการผสมผสานฟิลลี่เชลเนี่ยเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นการที่อันโป รนหาที่แสดงความยียวนกวนประสาทขนาดนั้นเนี่ย ผมว่าจบไม่สวย แต่โอเค ถ้าเกิดมองในอีกแง่หนึ่งก็คือมันคือการเรียกเรตติ้ง มันคือการแบบละครเวทีอ่ะเออ ถ้ามองมุมนี้ก็เข้าใจอยู่ แต่ยังไงก็ตามการเผชิญหน้ากับ Ryan Garcia เสี่ยงที่จะโดนน็อกสูงมาก อย่าว่าแต่นึกภาพของคนในประเทศใดในประเทศหนึ่งขึ้นชกกับเขาเลย นึกภาพคนทั้งโลกเนี่ย มันมีไม่กี่คนนะที่ขึ้นไปอยู่ต่อหน้ากาเซียแล้วไม่โดนสอยร่วง ถ้าให้เดาผลการชกระหว่าง Ryan Garcia กับอันโปเนี่ย มันออกได้หน้าเดียว โอเค หลายคนอาจจะมองเหมือน Manny Pacquiao ที่แบบต่อยกันจนครบยกสุดท้ายไม่มีผู้ชนะอะไรเงี้ย ผมว่าไม่เหมือน Ryan Garcia ในตอนนี้ไม่เหมือนกับ Manny Pacquiao ในช่วงที่อายุเยอะแล้ว ยังไงผมเชื่อว่ากาเซียเอาตาย RukiyaAnpo นี่ต่อหน้า Ryan Garcia เบ่งกล้ามโชว์ เดี๋ยวก็รู้ว่าเอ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 าเหรอนี่นี่นี่กาเซียก็อ้าวจะสวนเหรอกล้าเหรอ เอาดิเอาดิหัวก้าวหัวชนเหรอกาเซียไม่ค่อยดันอู้ กาเซียกับ กล่าวว่าแบบไม่อยากแบบ อะไรเยอะ นี่แต่ฝีปากก็ ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะ เราไปดู กาเซีย training หน่อย เนี่ยครับหลังจากที่เขาเปลี่ยนสไตล์ ทักษะการต่อสู้ของเขามาเป็น Philly Shell มากขึ้น การออกหมัดของเขาผสมผสานกับสไตล์ใหม่ นี่ ผมว่า มีจุกอะ บอกงี้ดีกว่าเจออันโปเนี่ยมีจุกแน่ๆ เอ้ยดูร่างกายของเขาในตอนนี้ดิ ใหญ่มาก โอ้โห แล้วแย็บแบบ แย็บแบบ ความเร็วสูงอะ แหมนึกไม่ออกเลยอันอันโปกำลังจะโดนกับอะไร นี่โอ้ยซ้อมดีชะมัดเลยนี่หมัดชุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมัดชุดนะครับ แล้วก็ หมัดหน้าของเขามันร้ายกาจเหลือเกิน ฮุก ปึ้ง
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
Ryan Garcia ปะทะกับอันโปเราอาจจะได้เห็นว่าตอนนี้ boxing ของญี่ปุ่นไปถึงไหนแล้วเพราะว่าแน่นอนพวกเขามีงบประมาณเยอะในการเอาพวกระดับโลกเข้ามาต่อยในประเทศต้องยกย่องพวกรายการของญี่ปุ่นนะอย่าง Rise หรือว่า Rizin เนี่ยเป็นรายการที่กล้าที่จะจ่าย เพื่อเอาพวกระดับโลกเข้ามาต่อยจริงๆคือไฟต์เดียวแปดร้อยล้านอย่าง Manny Pacquiao ใครมันจะกล้าจ่ายใช่ไหมไฟต์เดียวเป็นพันล้านอย่างฟลอยด์ ใครมันจะกล้าจ่าย แต่รายการของพวกเขากล้าที่จะดึงซูเปอร์สตาร์พวกนี้เข้ามาต่อยแล้วก็ได้ ให้คนญี่ปุ่น เก็บประสบการณ์อย่างเทนชินเห็นไหมต่อยกับฟลอยด์ทีเดียวถึงแม้จะแพ้แล้วก็แพ้แบบเละเทะด้วย แต่ค่าตัวของเทนชินก็ up ขึ้นมาเป็นระดับยี่สิบล้านซึ่งอันโปะถ้าเกิดได้ชกกับกาเซีย แล้วไม่มีการแบบล้มเลิกแผนอะไรนะ ผมว่าอันโปะค่าตัวก็น่าจะพุ่งขึ้นไปมหาศาลเพราะในโลกของเราในตอนนี้ผมว่าคนที่สามารถ จัดการหรือว่าล้ม Ryan Garcia ได้ อาจจะมีแค่เจ้าแท้ง GervontaDavis อีกคนหนึ่งที่พอมีลุ้นแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่แน่ อาจเป็นฝ่ายกาเซียที่ชนะก็ได้นั่นก็คือเจ้าพิทบูครูซ คือถ้าไม่ใช่ไอแซคครูซเนี่ยผมว่าหาคนสู้กับกาเซียยากยิ่งเฉพาะอันโปเนี่ยไม่มีทาง เราจะได้เห็นความห่างชั้นระหว่างอันโปกับ Ryan Garcia ว่าระดับโลก มันขนาดไหน หมัดมันออกมาแบบมองไม่ทันอะ ยิ่ง DevinHaney จบแบบนั้นเนี่ย ผมว่ากาเซีย เขาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุด คือถ้าเกิดกาเซียมาในช่วงที่อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยยังพอมีลุ้น แต่เอากาเซียในช่วงนี้มาในช่วงร่างนี้มาเนี่ยยังไงก็ร่วง และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม